Down the hills and round the bends, Thomas and his friends.
ตอนของขวัญล้ำค่าที่สุด
สำหรับหัวรถจักรทุกคันบนเกาะโซดอ พวกเขามีงานที่ต้องทำ มีแขกให้ต้องพบ มีเพื่อนให้ต้อนรับ วันหนึ่งมีเพื่อนพิเศษมากคนหนึ่งต้องต้อนรับ ฮีโร่กลับมาที่โซดอแล้ว เขาจะมาช่วยรับแขกในฤดูร้อน โทมัสกับเพอร์ซี่รอเขาอยู่ที่ท่าเรือเบรนแฮม
ฉันตื่นเต้นจัง ห้องเตาของฉันประทุใหญ่เลย
หม้อไอน้ำของฉันก็เดือดปุด
ฮีโร่เพื่อนคนพิเศษกลับมาที่โซดอแล้ว
หวัดดีเพื่อนรักเพื่อนซี คิดถึงพวกนายจัง
เราก็คิดถึงนายฮีโร่
หัวรถจักรทั้งสามคันเป่าหวูดพร้อมๆกันอย่างมีความสุข
ยินดีต้อนรับนะฮีโร่ ก่อนอื่นนายต้องไปที่สตีมเวิร์ก วิกเตอร์จะเช็คเครื่องนายหลังจากที่นายเดินทางมาไกลแสนไกล
ได้เลยครับ ผมอยากเป็นหัวรถจักรที่มีประโยชน์ทุกวันอยู่แล้วล่ะครับ
และเสร็จปุ๊บนายก็ไปที่สถานีแนฟเฟิร์ดเลยนะ ฉันจะไปรอนายที่นั่น
ครับท่าน ได้เลยครับ
ฮีโร่แล่นออกไปอย่างภูมิใจ
ฉันอยากให้เราจัดงานเลี้ยงต้อนรับฮีโร่ที่แนฟเฟิร์ด เพอร์ซี่ นายต้องไปรับเลดี้แฮทและพาเธอมาที่งานเลี้ยง โทมัส นายต้องไปบอกหัวรถจักรทุกคันให้รีบไปงานเลี้ยงที่แนฟเฟิร์ดด้วยนะ
จากนั้นผู้คุมตัวอ้วนก็จากไป โทมัสกับเพอร์ซี่ตื่นเต้นมากๆ
เจ๋งอ่ะ งานเลี้ยงต้อนรับจะทำให้ฮีโร่มีความสุขมาก
ของขวัญต้อนรับจะทำให้ฮีโร่มีความสุขยิ่งขึ้นอีก
ความคิดเข้าท่ามาก ฉันต้องไปแล้วโทมัส เลดี้แฮทรอฉันอยู่
จากนั้นโทมัสก็ค่อยๆแล่นออกไป
ฉันเชื่อว่าฉันต้องหาของพิเศษให้ฮีโร่ได้ ฉันจะหาระหว่างทางและไปรอบๆเกาะเพื่อบอกเพื่อนๆเรื่องงานเลี้ยงด้วย
โทมัสกระฉึกกระฉักไปตามราง
ของที่พิเศษจากโซดอให้เพื่อนใหม่ของเรา ฉันจะค้นหาให้ทั่วทั้งเกาะเลยทีเดียว
จากนั้นความคิดก็แล่นสู่ปล่องควันของโทมัส
ฉันว่าต้องมีอะไรพิเศษที่ฟาร์มของชาวนาแมคคอแน่ๆ
โทมัสจึงรีบปั๊มลูกสูบแล้วรีบแล่นไปที่ฟาร์มของชาวนาแมคคอล เอมิลี่อยู่ที่นั่นเธอมาเพื่อรับฟาง
ฮีโร่กลับมาแล้ว ฉันกำลังหาของขวัญต้อนรับเขาอยู่อะ
น่าตื่นเต้นจัง โชคดีนะโทมัส
เอมิลี่แล่นออกไป โทมัสไม่ได้บอกกับเธอเรื่องงานเลี้ยงที่เนฟฟอร์ด เขามัวแต่คิดเรื่องการหาของขวัญต้อนรับ โทมัสเห็นยุ้งฉางสีน้ำตาลขนาดใหญ่
ฮีโร่อาจชอบยุ้งฉางก็ได้เขาเก็บของพิเศษพิเศษไว้ในยุ้งฉางได้ แต่ยุ้งฉางน่ะใหญ่เกินไปอะ
แล้วโทมัสก็ค่อยๆแล่นออกไป
ของที่พิเศษจากโซดอให้เพื่อนใหม่ของเราฉันจะค้นหาให้ทั่วทั้งเกาะเลย
แล้วอีกความคิดก็แล่นสู่ปล่องควันของโทมัส
ฉันว่าต้องมีอะไรพิเศษอยู่ที่เหมืองแร่แน่ๆ
โทมัสจึงแล่นอย่างอารมณ์ดีไปที่เหมืองแร่ เมวิส เจมส์ โทบี้ และเฮนรี่อยู่ที่นั่น พวกเขากำลังเข็นรถหินชนวนกันอยู่
ฮีโร่กลับมาแล้วฉันกำลังหาของขวัญต้อนรับเขาอยู่
เป็นความคิดที่วิเศษมากเลยโทมัส
เฮนรี่ เจมส์ และโทบี้ปลีกตัวไปเข็นรถบรรทุก โทมัสไม่ได้บอกพวกเขาเรื่องงานเลี้ยงที่แนฟฟอร์ด โทมัสหันไปมองรอบๆเหมืองแร่ แต่เขาก็เห็นเพียงหินชนวนของโซดอร์
หินชนวนเป็นของพิเศษของโซดอแต่หินชนวนเล็กเกินกว่าที่จะเป็นของขวัญน่ะ ฉันต้องมองหาอย่างอื่นแล้วล่ะ
แล้วโทมัสก็แล่นออกไป
ของที่พิเศษจากโซดอให้เพื่อนใหม่ของเราฉันจะค้นหาให้ทั่วทั้งเกาะเลยทีเดียว
แล้วโทมัสก็ดีใจ
ที่สตีมเวิร์กที่นั่นต้องมีอะไรที่พิเศษแน่ๆ
โทมัสจึงแล่นอย่างร่าเริงไปที่สตีมเวิร์ก